เย้ ถึงเวลาแล้วที่แม่จะกลับเยอรมัน
กลับแล้วนะจ๊ะ
แม่มาอยู่ไทยจังมือ
สามสิบมื้อ
หนึ่งเดือนแล้วทุกคนแต่ว่าแม่ก็คือแบบว่ามีคนที่ต้องไปหาเยอะมาก
คิวยาวคิวยาว
เออคิวยาวมากก็เลยแบบว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันได้อยู่แค่ตอนมารับแล้วก็ไปงานแต่งแล้วก็มาส่ง
ก็ล้าน
อ่าไปเกาะล้านแต่เกาะล้านไม่ได้ถ่ายนะทุกคนที่ไปเกาะล้านกับแม่ก็คือเป็นคอนเทนต์ของ TikTok อ่าก็เลยไม่ได้ลง YouTube ให้ทุกคนได้ดูกันเดี๋ยวรอติดตามใน TikTok เนาะ
กลับแล้วนะคะทุกคน
กลับแล้วถือว่าเป็นช่วงเวลาหนึ่งเวลาหนึ่งเดือนที่แม่ได้กลับไทยมาพักผ่อนแล้วก็พักใจด้วยนะทุกคนทำไมถึงเรียกว่าพักใจสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้คือความลับของคองจูบินนะทุกคนผมคิดว่าถึงเวลาแล้วแหละที่ทุกคนควรจะได้รู้เนาะ
ควรจะได้รู้
เออ ควรจะได้รู้เรื่องความลับของคองจูบินเนาะ ทำไมถึงเรียกว่าพักใจเพราะว่าตอนที่ผมไปทริปยุโรปเยอรมันที่คองจูบินเนาะก็มีหลายๆคนเนาะที่คอมเมนต์ถามว่าเอ้ยพ่อพี่จื้อไปไหนป้าป้าไปไหนก็คือแฟนแม่ไปไหนจะเล่าให้ฟังว่าวันแรกที่ไปถึงเยอรมันเลยนะทุกคนคือป้าป้าป่วยหนักมากเป็นมะเร็งปอด เออเป็นมะเร็งปอดคือระยะสุดท้ายนะทุกคนที่ไปเดือนครึ่งนะทุกคนไปได้วันที่สองก่อนที่ผมจะไปสวีเดนนะป้าป้าได้เสียชีวิตไปในตอนเช้านะทุกคน ป๊าป๊าเสียชีวิตไปในตอนเช้าซึ่งผมก็กำลังจะออกเดินทางไปสวีเดนเนาะแล้วแม่ก็ไม่บอกผมไม่ยอมบอกจนกว่าผมจะขึ้นเครื่องไปถึงฟินแลนด์และไปครึ่งทางแล้วเออแล้วแม่ก็ค่อยมาบอกว่าป๊าป๊าเสียแล้วแล้วแม่ก็จัดการศพป๊าป๊าจัดการเรื่องราวอะไรทั้งความเสียใจนะทั้งร้องห่มร้องไห้จังหวะนั้นคือผมกับแม่คือจะบอกคนดูไม่ได้อะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคลิปมันจะไม่สนุกคนดูจะไม่จะไม่ enjoy เนาะถ้าคลิปทุกคลิปมันเป็น mood เศร้าเออผมก็เลยเก็บเป็นความลับไว้แล้วไม่ได้บอกแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่เยอรมันหนึ่งเดือนครึ่งกับความแบบโศกเศร้าของแม่นะแม่ร้องไห้ทุกวันแต่ทุกคนเห็นในคลิปก็คือแม่จะยิ้มสดใสมีความสุขใช่ไหมเออนั่นก็คือแบบว่าผมก็พยายามบิ้วให้แบบแม่ไม่เสียใจอะไรอย่างเงี้ยในช่วงเวลานั้นเนาะเพื่อที่เราจะได้มีความสุขในการแม่ก็พาไปเที่ยวถึงแม้ว่าแม่ก็จะมีภาวะจิตใจที่แย่มากๆเลยในตอนนั้นเนาะก็คือร้องไห้ทุกวันแต่แม่ก็พยายามจะมาถ่ายคลิปทำอาหารแล้วก็พยายามมีความสุขให้ทุกคนทางบ้านได้เห็นเนาะแล้วก็แม่ก็บอกให้บอกคนดูตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละแต่ผมคิดว่ามันยังไม่ถึงเวลาแต่ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งปีแล้วแม่ก็ได้กลับมากลับไทยแล้วแม่ก็ทำใจได้แล้วแล้วแม่ก็แบบ
เอกสารเรียบร้อย
อ่าเอกสารทุกอย่างเรียบร้อยคือสภาพจิตใจดีขึ้นเยอะแล้วอะแต่ว่าตอน
พูดถึงไม่ร้องไห้แล้ว
เออไม่ร้องไห้แล้วแล้วก็แต่ว่าตอนที่ใช้ชีวิตอยู่เยอรมันหนึ่งเดือนครึ่งอะทุกคนตอนคองจูบินทุกๆคลิปอะคือแม่ร้องไห้ทุกวันนะไม่รู้ว่าผมกับแม่เนี่ยแบบคือพยายามแค่ไหนเนาะเวลาถ่ายคลิปคือมันแบบเหนื่อยมากมันต้องกดความรู้สึกทุกคนลองคิดดูว่าผมต้องอยู่กับแม่ที่ร้องไห้ทุกวันเออแต่ผมก็พยายามจะยิ้มพยายามจะหัวเราะเนาะในทุกๆคลิปเนาะ มันไม่ใช่ความลับหรอกแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะบอกเออแต่มันมาถึงตอนนี้แล้วก็บอกได้แล้วเพราะว่าสภาพจิตใจแม่โอเคหมดแล้วซึ่งจะมาบอกเฉยๆมันเป็นความลับของคองจูบินในในตอนนั้นนะเนาะเออเพราะเราไม่ได้บอกอ่ะทุกคนลองสังเกตดูดิความจริงผมไปอยู่ยุโรปตั้งเดือนครึ่งนะทุกคนทำไมผมได้คลิปมาแค่นั้นนะความจริงอ่ะผมควรจะถ่ายได้ทุกวันด้วยซ้ำแต่ว่ามัน มัน มัน
มันไม่ได้อะ
เออมันไม่ได้จริงๆอะอารมณ์แล้วก็มันไม่สามารถแบบทำลายม่านอารมณ์เพื่อมาถ่ายให้ทุกคนมีความสุขได้
หยุดก็หยุดไม่ได้ ไปต่อก็ได้แค่นั้น
<laughs>
<chuckles>
มันพยายามที่สุดแล้วนะทุกคนที่เราไปเที่ยวที่
เออ โปรแกรมมันวางไว้หมดแล้ว
เออโปรแกรมมันวางไว้หมดแล้วเราก็เลยต้องไปเที่ยวตามโปรแกรมเนาะแต่ว่าสิ่งที่มันยากที่สุดก็คือมันเพิ่งไปถึงได้สองวันเองอะทุกคนผมเพิ่งได้เห็นหน้าป๊าป๊าแล้วก็ได้ดูแลอะไรช่วยแม่เนาะได้แค่สองวัน
ดูแลไปซื้อข้าวให้แกซื้อขนมซื้ออะไรให้แก
เออ เออแล้วก็มันจะว่าเป็นเหตุที่ไม่คาดคิดก็ไม่ได้นะเพราะป๊าป๊าป่วยก่อนที่ที่ผมจะไปกัน
เอกสารบัตรเชิญอะไรเรียบร้อยหมดแล้วถึงถึงได้แบบป่วย
อ่า
ป่วยหนัก
คือป๊าป๊าเป็นคนทำบัตรเชิญให้นะเป็นคนแบบว่าทำก่อนที่เราจะทำวีซ่าผ่านอะไรเงี้ยป๊าป๊าก็จะเป็นคนเซ็นคนอะไรให้หมดเลยพอเซ็นเสร็จปุ๊บผมไปถึงได้สองวันไปเจอหน้าแกแกก็เสียแหละคือแบบว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่แบบเศร้ามากๆนะครับทุกคนแล้วผมก็คิดว่ามันไม่ควรปิดบังต่อผู้ชมนะเพราะว่าผู้ชมก็คือแบบว่าเพื่อนๆของผมทุกคนก็คือลูกๆของแม่เหมือนกันเพราะว่าทุกคนก็แสดงความรักในคอมเมนต์เนาะบอกว่ารักแม่เออแม่ก็รักทุกคนนะครับทุกคนแม่ฮักบ่ฮักคนดูบ่
รักครับรักค่ะ
อ่า <laughs> โอเคนั่นแหละทุกคนมันก็เลยไม่ใช่เรื่องที่จะปิดบังเนาะมันถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะได้รู้ก็ยังไงผมก็ต้องขออภัยในทริปนั้นไว้ก่อนทริปที่ที่เราไปยุโรปรอบที่แล้วเนาะ
เราไปใหม่ เดี๋ยวเราไปใหม่
อ่าเดี๋ยวเราไปใหม่โดยที่มันจะมีความสุขได้มากกว่าเดิมอ่าไม่เชื่อทุกคนลองกลับไปดูคองจูบินใหม่ในแต่ละ อี พี เนาะพอทุกคนได้รู้เรื่องนี้แล้วปุ๊บทุกคนอาจจะเห็นความโศกเศร้าหรือว่าอะไรเงี้ยในตาแม่ก็ได้เพราะว่ามันก็มีเวลาถ่ายแม่แล้วแม่ก็มีเศษน้ำตาร้องไห้นะ เออทุกคนก็ได้รู้ความจริงสักทีต่อจากนี้เราก็ไม่ได้มีอะไรปิดบังกันแล้วนะครับทุกคนก็ขอโทษด้วยที่ทุกคนเพิ่งได้รู้นะโอเคยัง
โอเค
<laughs> แม่คือร้องไห้หนักมากใครไม่เชื่อก็ต้องเชื่อผมเกือบเป็นประสาทตายผมเกือบเป็นซึมเศร้าด้วยคือตื่นเช้ามาก็เอาร้องไห้แล้วอึกอึกอึกก่อนนอนก็อึกอึกแล้วคนที่อยู่กับแม่ตัวเองร้องไห้ทุกวันอ่ะเออมันต้องปลอบใจกันมันต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนาะ
จะอยู่คนเดียวไม่ได้ก็เลยไปเที่ยวที่ฮอลแลนด์ด้วย
เออ เออคือมันพยายามจริงทุกคนนอกจากผมจะพยายามปลอบแม่พยายามทำให้แม่ดีขึ้นแล้วผมก็ยังพยายามถ่ายคลิปด้วยคือมันไม่ง่ายเลยเหมือนมันจะราบรื่นแต่มันก็เลย
โอ้หนักหนา
ไม่มีอะไรง่ายมัน
หนักหนา
มันหนักหนามากเป็นเหตุการณ์ที่หนักประมาณนึงเหมือนกันในชีวิต
ผ่าน ผ่านตรงนั้นมาได้ นอกจากผีแล้วไม่มีอะไรน่ากลัวต่อ
<laughs> เออแม่บอกว่าผ่านตรงนั้นมาได้ก็ผีก็ไม่น่ากลัวแล้ว <laughs> โอเคตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิเด้อเดี๋ยวรอเขาเปิดให้เช็คอินเคาน์เตอร์เช็คอินแล้วก็จะพาแม่เอากระเป๋าทั้งหมดนี้ไปชั่งน้ำหนัก
เคาน์เตอร์
โอเค ไหนยัง
ไปแล้ว
ก่อนก่อน แม่ไปแก้วปีหน้ากลับมาไหมครับ
มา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 
โอเคนะ
โอเคเดี๋ยวปีหน้าเจอกัน
โอเคทุกคนพิมพ์บอกแม่เดินทางปลอดภัยด้วยถึงแม้ว่ามันจะช้าไปแต่ว่าแม่อาจจะถึงแล้วตอนคลิปนี้ลงแต่ว่าก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดี
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันนะลูกนะปีหน้า
<laughs> โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปกลับไป โอเคครับผมบันไดแห่งความโศกเศร้า bye bye
บายบายไปแล้วนะไปแล้วนะ
ไปเลย <laughs> โอเค โอเคฮะ ตามเข้าไปครับ ตามเข้าไปครับ บ๊ายบาย